ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอีสานพาเฮงครับผมเนาะเอาวันนี้แอดมินเดินทางมาติดตามแนวทางปู่พระธาตุใหญ่ได้อพี่น้องเด้อเนาะก่อนเข้าพรรษาเข้าสามงวดติดสี่งวดติดพี่น้องเลข ได้เป็นโตโคโลเลยเนาะแต่ว่าเข้าพรรษามาปู่ว่าจุด เนาะหลังออกพรรษามาตามต่อพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาปู่จุดธูปได้ หาหนึ่งหนึ่งหาได้พี่น้องเด้อ เนาะแล้วก็ไปติดตามรับชมรับฟังนำกันงวดนี้ที่ไปที่มาเด้อพี่น้องเด้อ อ่าฟังไว้ให้เป็นแนวทางหรือว่าอ่าให้เป็นความรู้ครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ อ่าใครที่อ่าเกิดปีชงหรือว่าปี อ่าราหูเขาทับเนาะปู่แนะนำวิธีการพี่น้องเนาะ ไปติดตามรับชมเบิ่งคลิปให้จบด้วยพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องไปรับชมบรรยากาศร่วมกันครับ อยู่ในศาลาเลย
อืม
โอ้
จุดมือก่อนเลขจะออกอยู่สองมือ
ครับ
ค่ะ
ครับ
คิดว่า
คิดว่า
สิบอกโยมหั่นล่ะ
อ่า
บัดนี้จุดทิ่มไว้แล้วหลุดลืม
ครับ
ลืมหลดยังมื้อแลงไปเบิ่ง
อืม
ตอนเช้าน่ะจุดแม่นบ่
ครับผม
ก่อนจะออกเข้าไปบิณฑบาต
ครับ
จุดปั๊บทำวันแล้วจุด
ครับ
เออออกมาจึงมาเบิ่งซะดิ
อ่า
<chuckles>
กับมือเลขออกหั่นล่ะก่อนมือเลขออกมือหนึ่งสองมือ
ครับ
ครับ
อ่า
แสดงว่าวันที่สามสิบ
อืม
บาทนี้รถ บ่คิดพ้อเลยมื้อนึง มื้อรุ่นยังไปเบิ่ง
อ่า
อ๋อ
เลขห้าหนึ่งเลยเด้มันใหม่ครึ่งหนึ่ง
โอ
โอ้้
ทั้งใต้น่ะบ่ใหม่ใหม่ใหม่ไปฮอดครึ่งหนึ่งน่ะ
เออ อ่า
ครับ
มันลดเป็นเลขห้าหนึ่งโอ้ไปนั่งเบิ่งอยู่ ว่าเลขก็มีสองตัวนึง
อืม
อืม
แล้วก็บ่กล้าบอกผู้ใด
ครับ
เพราะว่าใหม่บ่หมดถูกใหม่บ่หมดพร้อม
ไม่บ่เหมือน เออ
เพิ่นให้แค่สองตัวเนาะ
คือคือยังคล้ายๆกับว่า เพิ่นบ่ตั้งใจสิให้จังซี้นะก็เลย
โอ
อืม
บ่บ่บ่สน้ใจ
ครับ
โอ้
บ่กล้าบอกโยมพร้อม
ซุ่ม ซุ่มซุ่มบัดโยมแม่เพิ่นมาก็เทิงนี้ก็บ่ได้บอก
บ่ได้บอก
โอ้
อืม
โอ้
เพิ่นพากันซื้อเลขไอ้ หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์
โอ้เลข
อ๋อ
เลขตัวนี้
เลขดังเลขดัง
เจ้าค่ะ
ซื้อบ่ได้ดอก
อ่า
อืม
ซื้อก็บ่ได้คันใกล้ครึ่งสิเพิ่นก็บ่ซื้อ
<laughs>
เพิ่นก็เลยไปซื้อกันสามห้า
อืม
สาม สามห้ากับหนึ่งห้า
สามห้าหนึ่งห้า
อ่า
โอ
เฮาก็เข้า
้
โอ้สามห้ากับหนึ่งหก
บ่ได้ตัว
โอ้หนึ่งหก
อ๋อ
คือเพิ่นฝันน่ะว่าพระอาจารย์นี่บอกเพิ่นว่าเลขถือบ่เลขน่ะมันออกตัว
โอ้
ค่ะ
ใดเพิ่นถามขึ้นมา
อ่า
เลขออกสิบหกกับห้าสาม
โอ้
โอ้สลับกันตัวนี่
เออนั่นล่ะ
เอาทั้งบนทั้งล่างคุณนี่อาจารย์
แม่นน่ะฝันเด้หั่นเนี่ยโยมเพิ่นฝัน
อ๋อครับผม
ฝันว่าพระอาจารย์นี่บอกเพิ่น
อ่า
เพิ่น
อืม
เออไปเพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่นี่ล่ะในฝันน่ะ
เจ้าค่ะ
ครับ
พระอาจารย์ย่างไปเพิ่นว่าก่อนมื้อคืนวันที่ วันที่ก่อนเลขที่ออกนั่นล่ะ
ครับ
ครับ
อ่าเมื่อคืนนี้เพิ่นมาหาไปบิณฑบาตเพิ่นก็เว้าให้ฟังอยู่เมื่อคืนนี้ผมฝัน ฝันวางใดฝันว่าพระอาจารย์บอกว่าถูกบ่เลขนะผมเลยถามคืนว่ามันออกตัวใด
อืม
อ่า
เลขออกสิบอ่าสิบหกกับห้าสาม
โอ้ เมื่อคืนนี้บ่ครับ
บ่บ่งวดก่อน
หมด
ก่อนเลขสิออกว่าหั่นล่ะ
โอ้
อืม
อันนี้ฝันนี่นี่เพิ่นฝัน
แต่ว่า แต่ว่าเลขซับกันบาดมันออก
เลขวันนี้มาออกหนึ่งห้าหนึ่งกับหกสาม
หะ อ่า
ครับผม
มีอยู่นี่
เลขสี่ตัวน่ะคือเพิ่นซื้อหมดเด้
ค่ะ
อ๋อ
เออ
เพิ่นบ่เอามาใส่กันเด้บัดนี้
อ๋อ
เออ
เพิ่นบ่เอาหนึ่งไปใส่ห้าเพิ่นบ่เอาหกไปใส่สามใช่
อ่าบ่
อ๋
ไหม
<laughs> ซับ
อ
เออเพิ่นเอาแต่หกเพิ่นเอาแต่ห้าใส่สาม
คนละคู่ อื
อ๋อ
เพิ่นบ่หกไปใส่สาม
อ๋อแสดงว่าเพิ่น
ม
เพิ่น เพิ่นก็พลาดตัวหนึ่ง
<chuckles>
<chuckles>
<laughs>
เบิดสี่พันกว่าเลย
เฮ้ยเจ้าแดงเอ้ย
โอ
เจ้าแดงก็อยากจะออกจอ
้
เพราะว่า
อืม
อืม
เลขเลขหมายถึงว่าคันผู้
ครับ
ค่ะ
ผู้วานล้อมเนี่ยก็จะได้บ่
ครับผม
ครับ
คันผู้วานล้อมมาเขียนเขียนเด้
อ่า
ค่ะ
อืม
เออเราว่าเลขตัวนี้มันมีหนึ่งห้าโอ้หนึ่ง
อืม
อ่า
หกกับ
ครับ
ห้าสาม
เออ
อืม
เอาเลขสี่ตัวมาจับใส่กัน
ครับ
ค่ะ
อื
อันผู้เพิ่น
ม
ผู้เพิ่นตั้งใจที่จะ
อืม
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 จะแบบว่าบ่
ค่ะ
บ่เอาตัวเดียว
ค่ะ
ครับ
อืม
อันนี้เพิ่นแบบว่าทุ่ม
อืม
ตาต่อพันนั่น
ทุ่มใส่เลยเพราะเพิ่นก็ฝันได้คักคือกัน
ครับ
แม่นเพิ่นก็ฝันคือความฝันเนี่ยอยากคิวอยู่ดีนี่แต่ว่าหั้งไปคิวแบบคิวเพี้ยนๆบ่แม่นคิวตรงๆ
อืม อ่า
<laughs>
<laughs> ก็เลยบ่
โอ
ครับเออ
มั่นใจ
้
ความมั่นใจกัน
ครับ
เพิ่นก็ซื้อกันซุงวดหั่นล่ะอยู่นี่
อ่าลงทุนกัน
โยมน่ะ
ครับ
เพิ่นซื้อคุงวดคุงวดบ่บาทจักงวด
อ่า
อืม
แต่ผู้ถูกผู้บ่เด้
ค่ะ
ครับ
อ่าธรรมดา
แม่นอยู่
แล้วก็บ่ถูกหลาย
ครับ
ค่ะ
ครับ อืม
โอ้
ถูกก็บ่ถูกหลาย
อืม
เพราะว่ามันซื้อหลายแล้วเคยซื้อหลายแล้วมันบ่ถูกก็หมด
อ่า
ทุน
ครับผม
ก็ค่อยหย่อนไป
ครับผม ครับ
เป็นหนี้เป็นสินกันไป
แม่น
กับเจ้ามือนะ
อืม
<laughs>
<laughs>
<laughs> คือเจ้ามือก็ไข่ข้างเนี่ย
อ่า เออ
ครับผมอืม
ค้างไว้เป็นเดือนก็ได้สองเดือน
น้ำ
อืม
ก็ได้
น้ำพึ่งเรือเสือพึ่ง
อ๋อ
เออแต่ว่าคันหลายหลายเพิ่นก็พักไว้ก่อน
ป่าแล้วสันเนาะ <laughs>
ครับผมอืม
ให้ให้เอาเอาทุนมาให้ก่อน
อืม
อื
อืม
ม
เป็นสัตว์
อืม
คันเกินคันเกินประมาณอะไรมันก็ให้ได้แค่เดือนเดียวสองงวด
สร้างเพิ่นไปทางใดอาจารย์
อืม
แล้วไปแล้วบ่
มื้อนี้เพิ่นไปซอยงานอยู่ในบ้านม่วง
โอ
วัดบ้านม่วง
โอ้ มีงาน
อื้อฮึ
ไปพ่นสีเก็บสีให้เพิ่น
อ๋อ
อืม
เพิ่นจะฉลองใส่ใส่บุญกฐินนะ
อื
ครับ
ม
เจดีย์ไปพ่นสีทอง
โอ
โอ้พ่นพ่
เจดีย์
้ครับอืม
นเจดีย์
รถมาสองคันว่ะ
ครับผมอืม
ครับ
ผมบ่ได้ย่างเบิ่งแหม ผมมานี่ก็มายามคืนเนาะ
อืม
ก็เห็นในโทไอ้
ครับ
YouTube อยู่ YouTube กับเฟซก็เห็น
ครับผม ครับผม <chuckles> ครับ
อืม
ก็เที่ยวเบิ่งอยู่ดอกเที่ยวเบิ่งไปไปมาๆก็เที่ยวเบิ่ง
เอออัน บัดนี้ยะวันอังคารนี่เพิ่นมาประจำบ่ครับ อาจารย์ครับ
วันอังคาร
ครับผม เอ๊ย วัน วันอังคารรึวันเสาร์ฮึ ที่พ่อหมอเพิ่นมาเฮ็ดนี่
มามาทุกทุกทุกเสาร์
ทุกเสาร์แม่นบ่ครับ อ๋อ ผมลืม
มาตลอด
เออ วัน วันอังคารเนาะ วันเสาร์เนาะ
วันเสาร์
เพิ่นสิมา มา เพิ่นเอิ้นหยังเกาะ ไล่ราหูบ่
ทรง
สรงราหูดำราหูแดง
อืม ราหูดำราหูแดง
ครับผม
เพิ่นจะพาโยมมาเพิ่นไปเบิ่งดวงนำ
ครับผม ครับ
พ่อพ่อตา
อื
ครับผม อืม
ม
แล้วเพิ่นก็เบิ่งกันแล้วเพิ่นก็
ครับ อืม หมอดู
อืม
ผู้ใดตกราหูเพิ่นก็แต่งกระทงให้
ตาทิพย์ เพิ่นพามา
ได้มาส่งอยู่บ่
ครับผม ได้มาส่ง มายามคืนผมก็เลยว่า เออ คลับคล้ายคลับคลาอยู่ซั้นดอก
เออก็สิ
โอ้
เออ
บ่เห็นอันเจ
เออ ก็เลยว่าบ่เห็นเจดีย์บ่ได้ย่างเลาะนะ
โดดแล้วไป
ฮะ
โอ้
โดดแล้วไป
โดนแล้วครับผม
โดดแล้วเนาะ
ครับ
บ่มายามคืนอื
มายามคืน
ม
ตีสาม ตีสองเพิ่นสิพาออกจากบ้านโลด
ตี เพิ่นออกมาตีสาม
อืม
แล้วก็
แม่น
อืม
มาฮอดพี่เกือบครึ่งนั่นล่ะ
ครับผม อืม
ทางเดียวก็เลยครึ่งอยู่มาไอ้ท่าโยม
ครับ ครับ อืม เพิ่นก็มาท่ากันมาหลายตั่วช่วงมาหลายวันเสาร์
สามสิบก็มียี่สิบกว่านี่ล่ะ
ครับ ครับผม
อยู่หลักๆก็คือยี่สิบขึ้น
ครับ อือ
แต่ว่าเลยเลยกว่านั้นก็
อืม
สามสิบบ่เกิน
ทุก ทุกวันเสาร์
สามสองสามสาม
อืม มาแต่ไกลเดะ มาแต่ทางโคราช กรุงเทพก็มี
โอ
อืมมาแต่พุ่นแหละชล้บุรีพุ่นแหละมาเองเนี่ยชลบุรีนี่
อ่างทองก็มี หนองคายชลบุรีมาหมด อืม
ครับ
มาเลยมาจากชลบุรีมา
อื
ส่งราหูแล้วก็กลับเลย
ม
อืม
ค่ะ
ครับ
คันเพิ่นว่าคันมาเองได้ให้มาเพิ่นว่า
อืม
มันจังดีคันให้
ต้องส่งเอาเอง
พอพอหมอส่งให้
ครับ อืม เพิ่น
มันก็ได้แค่ห้าสิบห้าสิบ
อา
ครับ
มันบ่คือเจ้าโตเด้
ครับผม
อืม
เจ้าโตก็มาเองก็
ครับ
นำราหูมาพร้อมราหูอยู่ในเพิ่นทับเฮาอยู่หั่นแหม
ครับ ครับอืม
อื
มาส่ง
ม
อืม
มาส่งมาสวด
ครับ
มันก็ก็หลุดไปดอก
อือฮึ
ตามเอ่อเพิ่นเอิ้นวิถีชีวิตของศาสตร์น่ะ
ครับผม <chuckles>
อืม วิถีชีวิตของศาสตร์
อืม
มันมีราหูกันซุคน
ครับ แม่นครับผม
แต่อันตรายเดะ
หือ
อืม
อันตรายหลาย
เป็นไง
เป็นจั่งใดครับผม
ผู้ใดถูกราหูเข้าแทรกเข้าทับนี่โอ๊ยบ่มีทางสิฟื้นได้ง่ายๆเดะคันบ่แก้
อ๋อ ครับผม
หนึ่งล่ะเริ่มจากเจ็บเป็นไข้เป็นป่วยพี้ล่ะ
อืม
อืม
ถึงกับอุบัติเหตุ
อืม
ถึงกับขาหักขาเพ
อ๋อ
แขนหัก
อ๋อ
ตายก็มี
อ๋อครับผม
บอกผู้ตายไปเลยก็มีเดะ
อือฮึ
อันที่ไปเบิ่งนำเพิ่นแล้วพันเลยได้ส่งฮอดราหู
ครับ อ๋อ
แฮงหลาย
อืม บ่ทันได้ส่งไปก่อนเลย
บ่ขี่รถเมียนี่ลงคลองเลย
อ๋อ
อืม
ตายก็มอง
ครับผม
อืมก็มีเพิ่นเว้าให้ฟัง
อืมครับ ตอนเพิ่น
ผู้หนึ่งบ่ได้มาซ้ำอาจารย์เพิ่นว่า
อืม
เบิ่งจากเบิ่งดวงนำนำผมแล้วเพิ่นเมือไปฮอดครึ่งทางน่ะลงคลองเลยมัน
อืม
อ๋อ
ราหูแดง
เลาแรงหลาย
เออน้ำแห้งหลายมันโดนละ
ครับผม
เขาเจ้าทับทับอยู่โดนเลย
อืม
นานแก้
มา มา มาบ่ทัน
มาบ่ทัน
อืม
คือมาเบิ่งซ่า
ครับผม
มาเบิ่งซ่าแล้วแก้บ่ทัน
ครับ ครับ อืม
คันสิทันก็คือต้องฮอดวันเสาร์
ครับ
แก้ทัน
อืม
อืม
มื้อนี้เป็นวันพระเนาะ วันครับ
วันพระ
วันพระมื้อนี้
วันพระออกพรรษาแล้วครับ
ครับ
บ่นั่นหรอกเพราะว่า
เพิ่นบ่ดู เพิ่นบ่ดูดวงมื้อนี้
เพิ่นบ่เบิ่ง
ครับผม
เราอยู่เบิ่งแต่วันธรรมดาครับวันพระเราเคยพลาดมา
อืม
เราขี่รถเราต่ำสะพานเลย
อืม
ต่ำบ่งั้นนั่นสะพาน
ครับ
อันขอบสะพานนี่หยังก็
เอ่อราว
บังบังนั่นเออราวสะพาน
ราวสะพานครับ ครับผม อืม
เราว่าเป็นตะหวีดบ่หวีด
อืม
เราเบิ่งดวงวันพระนี่ล่ะ
ครับ
ผิดคู่เพิ่น
โอ้ผิดคู่
<chuckles> ครับผม <chuckles>
ผิดคู่ไปเลย
เออ
ปั๊มขานี่นี่ด้ามเหล็กไว้เลย
เออครับผม
เราน่ะ
อืม
งั้นนี่อาจารย์ไม่ได้
วังหันเราบอก
ฮะ
เก้าหนึ่งห้าตรงๆเพราะงี้น่ะ
ฮะ
ครับ
บ่แม่นงวดนี้ในงวดก่อนเลขสิออกนี่เราบอกโยมหน่อยทั้ง
อ๋อ
เป็นงวดก่อน
แม่นงวดก่อนที่มันออก
ค่ะ
ห้าหนึ่งนี่ล่ะ
เออ เก้าหนึ่งห้า นี่เก้าห้าหนึ่งนี่
แม่นงวดก่อนนั่นเลยนะ
เก้าห้าหนึ่ง
เออ
แค่ว่าคนละงวดซื่อ
โอ
ครับผม
โอ้
บอก
อืม
้
เราบอกนะ
บอก
โอ้ ก่อนหนึ่งงวด
บอก
อืม
ก่อนหนึ่งงวด
บอกก่อนหนึ่งงวด
คือสมมุติว่าเราบอกงวดเนี่ยมันออกงวดลุ้นสินะ
เออก่อน
โอ้ตรงๆเลยต้นน่ะ
เออๆ ๆๆอือ
เก้าหนึ่งห้าแล้วอ่ะ
โอ้เก้าหนึ่งห้า
อืม
เราไม่ได้ว่าเก้าห้าหนึ่งแล้วว่า
โอ
อืม
โอ้มักหลายเก้าหนึ่งห้าแล้วว่ะ
้
ครับ อืม
เพิ่นบอกเรามันบ่ออกงวดนั้นมาออกงวดถัดไป
มันออกสี่หกบอก มันออกสี่หกหกสี่เนี่ย
อ่า
อืม ครับผม
เอาหนึ่งวันนี้ออกเก้าหนึ่งห้ากับ
อืม
ห้าหกสามเนาะ
อ๋อครับผม
หกสาม
งง
ว่าออกสี่สี่หก
โอ้ งวดมันออก สี่สี่หก เพิ่นบอก
เออ
เก้าหนึ่งห้าอ๋อครับ
ครับแม่น เราบอกเก้าหนึ่งห้าบอกอยู่วัดนี่เลย
ครับผม
โอ
มื้อนั้นเลยวันเสาร์
อื้ ม
วันศุกร์และวันเสาร์เลยออก
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
ครับ แม่นครับ อือฮึ
โอ้เพิ่นบอกอยู่วัดเลย
เราบอกอยู่นี่เลย
อืม
เราบอกโยมแล้วนางบอกโยมอยู่บอกโยมถ่าทรงเล่า
อืม ครับ ครับผมอืม
ครับผม
โอ้มากหลายวันนี่เก้าหนึ่งห้าแล้วว่ะ
ป๊า
อืม
ดโธ่
มันมัก คิดมักมัก
เราก็ซื้อเด้
มักก่อนเนาะ
เออ
เออ
เราก็ซื้อยัง
อืม
ไว้เหมือนหลายพันอยู่เด้เราว่ะ
อืมครับผม
เออ
อืม
โอ้ยบ่ออกซ้ำซั่นเออแต่ว่าวังหันเราบ่เว้าเด้
เพิ่นก็สิมั่นใจเนาะเจ้าค่ะเนาะ โอ้
อืมครับ
โอ้บ่ส่งว่าหันเพิ่น
บ่บอก
บ่ว่า
อืม
อืมบ่ว่า
ส่วนหลายเพิ่นที่เว้าอยู่เรือนเพิ่น
แม่นส่วนมากก็จะบอกแต่ว่ามื้อนั้นเราเว้าอยู่วัด
ครับ
อืม
อยู่วัดมันมีสองอย่างในบางเที่ยเพิ่น
อืม
นิ่งบ่ได้ก็บ่นิ่งได้
ครับอืม
อืม
มันมีแต่จะออกไปบ่ออกผู้หนึ่งออกผู้หนึ่งจ้ะนะ
อืม
อืม
อยู่วัด
ครับ
มันองค์พญานาคเพิ่นเที่ยวดันเที่ยว
อืม อยากให้เว้า
ครับ
อยากให้บอก
อื
<chuckles>
ม ครับ
แต่ออกพรรษาแล้วเพิ่นก็สิบ่ให้อยู่ว่ะ
อืม
จั่งว่า
แต่เพิ่นละฝันไง
ครับ
คันฝันนี่
อาจารย์ อาจารย์มาในฝันติ
ผิดยาก
อืม
คันได้ฝันเนี่ย
ครับ อ๋อของอาจารย์ถ้าฝันว่าผิดยาก
โอ้
เออคันได้ฝันนี่เห็นเป็นโตเลยเด้
เลย
โอ
อ๋อ ครับผม
้
อืม
ก่อนเข้าพรรษานี่สี่งวดซ้อน
โอ
อืม
เห็นเป็น้โตเลยสี่งวดซ้อนนี่
ป๊าด
ครับ
ถึกบนถึกล่างสี่งวดซ้อนนะเห็นว่า
โอ้
ไทยสัมภาแตกมาวึมวึม
เออ
อ๋อ ครับผม อืม
แตกมาหาอาจารย์
ครับผม
ครับผมอืม
งวดที่ห้าลุยปุนเลย
อ๋อ
อ๋อ
อา
เออเป็นสั้นเด้คันให้สิให้บ่เกิดนั่น
ครับ อืม
เออ
คันคันที่ตั้งใจให้บ่ตั้งให้มันวันนี้หลุดวันนี้เข้าสองงวดเข้าสินะ
อ๋อครับผม
อืม
อืม
แต่งวดสองไอ้สี่งวดก่อนเข้าพรรษาเนี่ยพอดีปั๊บงวดที่เข้าพรรษาหลุดเลย
โอ
อื
้
สี่จากหันไปสี่งวดน่ะคือเป๊ะทุกงวดแล้วก็ฝันเห็นเป็นตัวแดงนี่ครึ่ง
ป๊า
ป๊าดโธ่
ดโธ่
เห็นมือเขียนให้พุ่นน่ะ
ครับ โอ
ครับ
้
มือว่ามันใหญ่กว่ามืออาจารย์นี่สองเทียนเขียนให้น่ะ
ป๊าดโธ่
โอ้มือเขียนให้
อืมเห็นคนมือเขียนให้เห็นอยู่ครึ่งนึงเห็นอยู่ซ้ำ
อืม
อืม
โอ้ มาเขียนให้เป็นตัว
ปากกาเลยเห็นคักๆอย่างนี้ฝันน่ะ
ครับอืม
อืม
เขียน ตอนบ่ถึงสามตัวเด้
อืม
ค่ะ
เพิ่นเขียนให้สามแล้วมันก็คือออกมาสองตัว
อ
อ๋อ
โอ้ในเลข
ืม
เพิ่นเขียนหนึ่งศูนย์ห้าให้
สามตัวออกสอง
เออ
อืม
มันออกหกศูนย์ห้านี่ยังห้าศูนย์ห้ามื้อวันนั้น
โอ
ครับผม
้
อืม
นี่ยังแม่นศูนย์ห้าล่ะรถบนน่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก่อนนั้นเพิ่นสิไอ้ใครว่าไล่ไปสี่งวดล่ะ
อืม
เห็นเป็นตัวทุกงวด
ครับ แต่ในพรรษานี่
อืม
เมียบ
มี
มิดโอ้
เงียบ
เพิ่นเพิ่นจำศีลแม่นบ่ครับเพิ่นสิจำศีลบ่ในพรรษานี้
มาบ่เข้าฝันบ่เข้าฝัน จำครับ
ครับผม
องค์พญานาคมันจ
บัดนี้ออกพรรษาแล้วเดะครับบัดนี้
อา
ำนี่แหละออกพรรษาแล้วบางพันแล้วฝัน
อืม ครับ
นอนนี่บ่ค่อยฝันเดี๋ยวนี้
อืม
อ๋อ
มา ฝันก็บ่เป็นเรื่องเป็นราวฝันหลงๆลืม
อืม
ฝันลืม
อืม
ๆอ่าที่ว่ามันเข้าหั่น ฝันเห็นเป็นโตมันจำได้ตั้งแต่เริ่มฝันจนแกล้ง
โอ
จนหูเมียพุ่นเนาะ
้
ครับโอ้
จำได้หมดทุกถ้อยคำอะน่ะ
อ๋อ
นั่นล่ะบัดสิเข้าน่ะ
ครับ
คันสิบ่เข้านี่แม่นฝันเป็นเรื่อยเปื่อยไป หลงๆลืมๆลอยๆไป
อืม ครับผม
นี่แหละก็ว่าคัน คันบ่ชัดอีหลีก็บ่อยากเว้า
ครับอืม
มันมันเป็นการเว้าไปแล้วบ่บ่คิวกัน
อืม
อืม
อา
เหลียตนเพิ่นผู้เพิ่นเห็นได้ยินแล้วเพิ่นสิไปซื้อสิ
ครับผม
ครับผม อืม
อืม
คันบ่เห็นเป็นโตแต่อยู่ศาลาก็บ่เว้าเด้โยมเพิ่นมา
อืม
อืม
ดูๆก็บ่กล้าเว้าให้เพิ่นฟัง
ครับ
โอ้
คันเว้าก็เว้าแค่ว่า ฝันอยู่ดอกแต่ว่าสิแม่นบ่แม่นเท่านั้น
อืม
อืม
ในพรรษานี่คือบ่ฝันเห็นเลขจักกะเที่
ครับ
อืม
ยในพรรษาสามเดือนนี่
อืม
อืม
เออ
อาจารย์ก็ได้
นี่ล่ะบ่งแปลกนี่ว่าเอ้า
แปลกเนาะ
อือ
เพิ่นก็บ่ศูนย์เลยเด้
อืม โอ
อ๋อ ครับผม
บ่มาศูนย์มานั่นเด้ปกติเพิ่นจะศูนย์อยู่เลย
้
อืม
บ่เกินเดือนบ่เกินสองงวดเพิ่นสิเพิ่นสิศูนย์เลย
อืม ครับ
อืม
ศูนย์หมายถึงมามาฝันให้ฝันเห็นนั่นเห็นนี่สินะ
อ๋อครับผม
ครับผม
อืม อืม
แล้วก็บ่แม่นทางอื่นทางไกลอยู่ในนี่ล่ะ
อืม
ครับ
มันมีหลวงปู่หลวงตาอยู่ในนี่แล้วแล้วก็องค์พญานาคนี่ล่ะ
ครับ
อืม
<coughs> ก็เลย เดี๋ยวนี้น่ะเงียบอยู่
อา
บ่อยากเดา
<laughs> ครับ
บ่อยากเดาเว้าซื่อ
<laughs> เออ
เดาไปก็
ครับ
ซ้ำเฮา เว้าเพ้อเจ้อจัง
อา
ครับผม คือ คือถ้าผู้ ผู้คนที่มาเสียราหูนี่ ให้มาวันเสาร์บ่ครับ รึจั่งใด
มาวันเสาร์คืนกับวันศุกร์แม่นบ่มื้อนี้วันศุกร์แม่นบ่กลางคืนน่ะมันแกล้งเป็นวันเสาร์
มาวันเสาร์ ครับผม ครับ กลางคืน ครับผม หให้มาฮอดนี่ตีสามตี
อ๋อ
ตีสามน่ะมาฮอดก็ได้
สี่ ครับ มมาท่ากันอยู่นี่
คันมาเองคันหูทีน่ะ
ครับผม
มาฮอดพี่ตีสามก็ได้ก่อนตีสามก็ต้องมาท่าเพิ่น
อ๋อ ครับผมอืม
เพิ่นจะออกบ้านตีสาม
ครับ เพิ่น อันแนวเพิ่นแต่งราหูมานี่มีหยังแหน่ครับ
เพิ่นมีมันมีข้าวข้าวดำ
อ๋อ
กับข้าวแดงนั่นล่ะ
ครับ
แล้วก็แกงส้มแกงหวาน
อ๋อ เป็น เป็น ข กับข้าวเรานี่ล่ะ
เก็บข้าวกับข้าวแกงเป็นส้ม
ครับ ผู้ใดราหูดำก็แต่งดำมาแม่นบ่ครับ
แม่นแกงดำ
ผู้ใดราหูแดงก็แต่งแดงมา
แต่ว่าแกงส้มแกงหวานหั่นก็อันเดียว
ครับผม อืม
คือแดงก็ต้องส้มหวานคือเก่าแต่เปลี่ยนแต่ธูปเทียน
ครับ โอ
ข้าวดำข้าวแดง
้ ธูปนี่ก็ต้องดำ
แม่น
อ่า ผู้ละ สำหรับราหูดำเทียนดำ
เทียน แม่น
ธูปดำ
สิบสองเล่ม
สิบสอง เล่ม ธูป
ธูปสิบสอง
สิบสอง เทียน สิบสอง ธูป สิบสอง
เข้าสิบสองคำ
ข้าว สิบสอง คำ ข้าวดำ สิบสอง คำ
แม่นมัดมัด
ของหวานนี่ก็เป็นดำ สิบสอง คำ
แกงหวานคือแกงพวกแกงปลาแกงไก่แกงอย่างนี้ล่ะ
แต่ให้เป็นดำบ่ครับ
ให้เป็นให้เป็นส้มเป็นหวานซื่อบ่มีสีสีธรรมชาติของแกงน่ะ
อ๋อ อ๋อ ๆ ครับผม
แต่ออกรสชาติ
ให้ส้ม
หวานและก็ส้ม
อ๋อ ให้เป็นหวานส้ม
แม่น
อ๋อครับผม
แล้วก็มัดถุงน้อยๆทอ
อืม ครับ
น้อยกว่าฝาขวดนี่นะเป็นจุกเป็นจุกใส่ในกระทงนะ
อืม กระทงนี่เก้าจักห้องครับ
สามหน้าหน้าหน้ามา
โอ้กระทงหน้างัวสาม
อืม
สส
หน้าหัว
หน้างัวครับผมอืม
อ่าคืบคืบหนึ่ง
ครับ อืม
แต่ว่าให้เป็นไอ้
อืม
มันเป็นกับ
ครับกับกล้วย
กล้วยต้องกล้วยตานี
เอา ต้องเอากล้วยตานีครับ
แม่นกล้วยตานี
อืม
กล้วยอื่นเพิ่นเพิ่นบ่เพิ่นว่าให้ใส่แต่กล้วยตานี
ครับ
กล้วยตานีไหนเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ
ครับ เป็นกระทงสามเหลี่ยมเด้อครับ เอฟ ซี ครับ กระทงสามเหลี่ยม
แม่น
กระทงหน้างัว ขาวดำขาวแดง แล้วแต่ราหูไผสีดำสีแดงเนาะครับเนาะ
อื
แม่น
ครับ
แล้วก็เทียนสิบสอง
ม
เอ่อ เทียนดำ
มัด
สิบสอง เทียนแดง
มัด
สิบสองธูป
สิบสอง
แล้วก็มัดด้วยกัน
หมากพลูอย่างละคำ
ครับ
อืม
บุหรี่หนึ่งมวน
ครับผม
อืม
อืมแต่งมา
ครับอืม
อ่า คือ คือเป็นการแก้ราหู
อืม
แม่นเจียแล้วหู
ผู้ใดราหูเข้าผู้ใด
ครับ
แต่ว่าเพิ่น
ราหูทับ
ผู้ใดเพิ่นบ่ให้เว้าก่อนออกบ้านออกบ้านมาเพิ่นบ่ให้เว้าเด้
เออ คือ คือ หนึ่ง คือก่อนออกจากบ้านปุ๊บนี่ห้ามเว้า
มาห้ามเว้า
อืม
อืม ปิดวาจา
ปิดวาจาคือมาเว้ากับพระเท่านั้น
ครับ อืม
หลังจากส่งกระทงแล้วจังค่อยเว้าได้
ครับผมพอขึ้นมาฮอดปุ๊บ
อื
พระเพิ่นก็สิถาม
ม
แม่น
อืม เจ้ามาหยัง อิหยัง ก็ให้ผู้เพิ่นสิมีหนังสือให้ตอบเนาะครับ
แม่นมีหนังสือมีคำเว้า
ครับผม
คำถาม
ครับผมอืม
ให้ให้เบิ่งเบิ่งแล้วก็ตามเฉพาะพระผู้ไปรับกับโยมผู้ทรง
อืม ครับ ครับผม เพิ่นสิถามทีละคนไปครับ
เออถามกันทีละคน
ครับผม อืม ครับ
ถามตอบตอบก็คือเอาราหูออก
ครับอืม
อื ม
คันแจ้งมาแล้วบ่ได้เด้บัดนี้
โอ
อืม
บ่ได้
้
อืม
คันคือเฮ็ดบ่แล้วก่อนแจ้ง
อืม
ผู้เฮ็ดแจ้งนี่บ่แล้ว
ครับ ต้องไป
เฮ็ดไปก็บ่แล้ว
ต้องมาใหม่
ต้องครับ ต้องได้กลับมาเฮ็ดใหม่อีก
แม่น
อื
อืม ครับผม
ม
แจ้งแล้วคือบ่เป็นราหูเพิ่นออกให้เฮาเพิ่นจะออกจากเฮาตอนตะเวนเริ่มฟ้าเริ่มสาง
อื
ครับ อืม
ม
เริ่มเห็นฟ้านี่เพิ่นจะบ่อยู่กับเฮาเลยกลางเว็นน่ะ
อืม ครับ ครับ
เพิ่นจะเข้าหาเฮาแต่เพาะกลางคืน
อ๋อ คือเราเฮ็ดนี่บ่ให้เขามาหาเราตั้งคืนวันเลย
แม่นคันเห็นแล้วคือปล่อยมันออก
อ๋อ ครับผม
เพิ่นได้รับความหมายเพิ่นน่ะได้รับเครื่องสังเวย
ครับผม
รับเครื่องสังเวยแล้วเพิ่นก็
อืม
อืม
ปล่อยวางเฮา
ครับผมอืม
ครับผม
หมดเคราะห์หมดเข็ญตัวนั้นเฮา
ครับผมอืม
อืม
คือส่งเพิ่นออก
ครับ
ให้อ่าให้เพิ่นได้รับตัวนี้รับกระทงนี่
ครับ อืม
เคียงเคียงสังเวยเพิ่นแล้วก็มีไข่เก้าหน่วยต้มสุก
ครับ อืม
อืม
แล้วว่าในในกระทงน่ะสับสับอ่าไข่หน่วยหนึ่งอะสับเป็นเก้าชิ้น
แบ่งสะแบ่ง แบ่งเก้าอ๋อ
อืม
ไข่หน่วยหนึ่งแบ่งเก้า
ไข่ไข่ไข่สิบหน่วย
เออ ครับผม
สิบหน่วยนี่บ่ปอกนี่ใส่ถุงมานี่เก้าหน่วย
อื
อ๋อ
ม
หน่วยหนึ่งน่ะปอกสับสิบสองชิ้น
โอ
อ๋อ ครับผม
สิบส้ องชิ้นน้อยๆให้ได้สิบสองชิ้นนะไข่หน่วยน่ะ
ครับ อ้าว ฟังให้ละเอียดเด้อครับเด้อ
แล้วก็เอาใส่ในกระทง
อืม
กลับมาฟังใหม่อีกเทื่อหนึ่งครับ บ่ละเอียดอิหยังเนาะครับเนาะ
อืม
อืม เพราะว่าผู้ใดอยากมาส่งราหูเนาะครับเนาะ
ทบทวนก็ได้เพราะว่าเขาเขาเขาลีลีขึ้นมามาฟัง
ครับผม
อื
ใหม่ก็ได้
ครับ อืม
ม
มันก็บ่ยากแต่ว่าคันเขาฟังเพลินๆไปก็จำบ่ได้
แม่นครับ
อืม
อืม
มีหยังจดไว้พร้อม
แม่นจนฟังฟังก็ยังเพิ่นแนะนำเฮาในทางได้ก็อย่าเฮาต้องบันทึกไว้
อืม
ครับผม แต่ว่าสำคัญก็อย่าลืมว่า ออกจากบ้านปุ๊บ ห้ามเว้ากับผู้ใด
ห้ามคุยกับผู้ใด
อืม
ครับ
มานำกันสองคนสามคนก็
ค่ะ
ผู้ส่งน่ะคุยบ่ได้เว้าบ่ได้แต่ผู้ผู้พามาน่ะ
ครับ
อืม
เว้ากันได้อยู่
ครับผม
แต่อย่าพากันหลงเผลอคุยกับคน
อืม อื
ถ้าหลงเผลอคนนั้นเว้ามัน
<laughs>
ม
มาฟรีบ่ครับ
มันเป็นการ บ่บ่เต็มร้อย
อืม
อ๋อก็ได้คือกัน
แล้วเพิ่นห้ามเพิ่นห้ามเรื่องเว้า
อืม
สำหรับผู้มาส่ง
ครับอืม
บ่ให้เว้าเลย
ครับผม
เพิ่นแบบว่าความหมายเพิ่นก็คือว่าบ่ให้วาลาหูออกจากปากเขาไป
ครับ
อืม
ให้คุยกับพระเท่านั้น
ครับ
รูปแรกผู้แรกเลย
อืม
ครับ
สำหรับมาส่งหลังจากนั้นก็คุยกับหมู่พวกได้
ครับผม ครับ
กับผู้มานำกันได้
ครับ
ขอให้ส่งกระทงก่อน
ครับผม ครับ
คันพาได้ถามแล้วตอบพาแล้วนั่นล่ะ ออกแล้วหั่นน่ะ
อื
อ๋อ
ม
คือแล้วแล้วพิธีกรรม
ครับผม
ครับผม
พิธีทรงราหู
อืม
ก็หกปีเจ็ดปีแล้วเนี่ยเราเรามาส่งน้ำอยู่
โอ้ครับ
ตั้งแต่มาอยู่ใหม่ๆเลย
ครับ
เราพาโยมมาส่งน้ำ
อืม
ที่กี้เราไปวัดวัดบ้านสำเภาพุ่นละ
ครับผมอืม
อืม
มานี่เพิ่นนำมามาเพิ่นนำมาหาอยู่นี่
ครับ
อืม
ตั้งแต่ศาลาหลังหลังน้อยหลังเก่า
อืม
ก็คือบ่หกพรรษาเจ็ดพรรษา
โอ้
เจ็ด ปี
เจ็ดปี
ครับ อืม
ปีที่เจ็ดอยู่เดือน
ครับ
หกปีผ่านแล้ว
ครับ
เอาจั่งซั้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
อืม
อ่า
ตั้งใดก็
ผู้ใดอยากมา
คัน คันคิดว่ายังข้องใจอยู่ก็
ครับ
เอาใกล้ๆมือมาใหม่ก็ได้
เจ้าค่ะ
ครับผม
เนาะ
ครับผม
ครับผม
อืม
ครับ
หาเที่ยเพิ่นดลบันดาลให้
นี่
ครับผม
ครับ ๆ
จากวันที่สิบสี่ก็ได้
ว่า ครับ
อ๋อ ครับ วันที่ สิบสี่
แม่น
อ่า
บ่ตรงกับวันพระบ่ครับ
คันว่างนะ
เจ้าค่ะ
คันมีเวลามาน่ะมื้อสิบห้า สิบสี่ สิบสามน่ะแล้วแต่
ครับ
ครับผม ครับ
คณะ
ครับ
ครับผม
ญาติโยมนี่
ผม
ครับผม ครับ
อืมเพื่อ
ข้าเดียวฝันก็สิบอกให้ได้
ครับ
<laughs>
คันบ่ฝันก็สิว่าบ่ฝันคือว่าล่ะ
ครับผม
บ่แน่นอน
เอาครับผม
ครับผมครับ
ถ้าเดียวไปขอเพิ่นจุดธูปสินะ
ครับผม ครับผม
ครับครับ
ไปอธิษฐานจุดธูปกับเพิ่นก็สิได้ถ่ายรูปไว้ให้เบิ่ง
อืม อ่าเอาครับผมเนาะตามนั้นนะพี่น้องเนอะ
ครับ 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 สา
สาธุสาธ
ธุ ๆครับ
โชคเจริญ
ครับ
ุ
พร
ผม
ครับ